เฮ้ย ทำไมเรามันจนจังเลยวะ เงินกินข้าวก็ไม่มี จะมีคนใจดีมาให้เงินเราไหมวะ
คุณผู้ชายสนใจเล่นเกมกับผมไหมครับ
โอ้นึกว่ากงยูเมืองไทย
ถ้าคุณเล่นเกมกับผม คุณชนะ คุณเอานี่ไปเลยครับ
เอาไปทั้งหมดนี่เลยใช่ไหม
กลับกันถ้าเกิดคุณแพ้ คุณก็ต้องจ่ายให้ผมเหมือนกัน
จ่ายด้วยอะไรอ่ะ
เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เกมอะไร
โอ้ยร้อนร้อน ส่งดีดีวะ
ครับ
ฮึ เกมแก้มัดถุงแกงนี่ เป็นเกมที่เราไม่เคยแพ้ใครมาก่อน ไอ้นี่แหละเหยื่อชั้นดี คงจะแพ้เหมือนคนอื่นแน่นอน ฮ่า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  เฮ้ย เอ้า
โอ้ยอร่อยยังอ่ะ เจ้าไหนเนี่ย งั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นของผมใช่ไหม ของทั้งหมดนี้เลยแล้วกัน
เดี๋ยว คุณมาเล่นกับผมอีกเกม ถ้าคุณชนะ ผมจะให้คุณเพิ่ม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
รอบนี้ร้อนปะเนี่ย โอเค คุณจะเลือกอะไร ขนมปังกับลอตเตอรี่ขนมปัง
เลือก จะเอาไปกินกับมัสมั่นสักหน่อย
ตามบทต้องเลือกลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอวะ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก 807779 807779
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเราถูก เราถูกรางวัลที่หนึ่งตามมันไป